ครับผมสวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะรองรับทุกระบบเลยทั้ง พี ซี Android และ iOS ครับสามารถดาวน์โหลดลิงก์ในใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะอ่าโอเคครับผมตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่องอ่า Keroro-z V.2 นะครับผมนะซึ่งเพจหลักนี้ผมได้แจ้งหน้าเพจไปแล้วนะว่า อ่าช่องหลักผมยังโดน อ่าโดนโดนระงับการอัปโหลดคลิปเนาะอ่าประมาณหนึ่งอาทิตย์แหละเจ็ด เจ็ดวันแหละก็เดี๋ยวจะลงช่องนี้ไปก่อนนะโอเควันนี้ผมก็ได้มีดหมอนะครับผมนะอันนี้คือแบบไม่ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ได้นะก็คือเอามาจากเพจไลท์นะครับผมนะที่เป็นสปอนเซอร์ Data ของช่องผมนะก็ มีบวกเจ็ดนะอยากจะให้มาหาออฟไวห้านะซึ่งมันก็เดลให้ผมมาล้านสี่นะเออก็ได้จะได้ทีเดียว <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปขอทุนจากอ่าร้านจันพีนะครับผมนะจันพีก็ดู stream ผมอยู่เนาะก็ อ่านี่ครับผมเป็นร้านทอยเต่านะครับผมนะอ่าเป็นห้อง ทอยเต่าก็ฝากร้านแกด้วยละกันสำหรับใครสายเสี่ยงโชคนะก็อยากได้เงินง่ายๆสบายๆก็ร้านจันพีเลยอ่ะยังไม่ทันเดียวเลยเขาเดียวให้แล้วเป็นไง โอเคก็สนับสนุนมา ห้า เอ็ม นะครับผมนะก็สปอนเซอร์คลิปนี้เนาะจริงๆผมก็ไม่ได้อะไรนะก็เอาไปออฟให้สปอนเซอร์ผมอีกทีนึงนะเอาตังค์สปอนเซอร์ผมไปออฟ ไปออฟอาวุธให้สปอนเซอร์ผมงงไหมงงเหมือนกัน โอเคครับขอบคุณจันพีทอยเต่าด้วยนะครับผมนะสปอนเซอร์ผมมา หลายปีแล้วนะครับผมนะหลายๆคลิปก็มีพี่เขาคอย support อยู่นะเดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมีกิจกรรมพวกแจกของรางวัลนะเดี๋ยวผมรอผ่านช่วงวันเสาร์นี้ไปก่อนเป็นพวก เปิดกาชาอะไรพวกนี้ก่อนเดี๋ยวมีทุนมีทีซีเดี๋ยวจัดกิจกรรมเด็กๆกันนะครับผมนะซึ่งคลิปวิดีโอที่ผมจัดไปก็ น่าจะน่าจะถึงห้าร้อยวิวแล้วหรือเปล่าต้องลองดูก่อนเพราะผมสัญญาไว้ถ้าเกินห้าร้อยวิวก็เดี๋ยวจะทำ อี พี สองให้อ่าก็อยากแจกเหมือนกันนะในช่วงนี้มันเกลือเหลือเกินนะ <laughs> ด้วยการฟาร์มด้วยการอะไรมันเกลือเหลือเกินโอเคมา Random Option นะตรงนี้เลยนะครับผมนะสามารถเอาของบวกห้าบวกเจ็ดนะพวกอาวุธอะไรเนี่ยสามารถมาออฟได้อ่ะบวกเก้าเช่นกันนะมาหาสุ่มออฟได้นะครับผมก็จะเป็นขั้นๆไปนะถ้าบวกเก้านี่จะมีมันจะมี ออฟสามขั้นเลยเหรอ คือบวกเก้านี่มันจะเป็นออฟสามขั้นแบบโผล่ขึ้นมาเหรอหรือยังไง มันจะเป็นออฟ ข้างล่างไปอีกเหรอ ไอ้บวกเก้าอ๋อบวกเก้าเป็นบวกเก้านี้ปะบวกเก้าสมใส่ใช่ไหมอันนี้ผมไม่เคยนะผมไม่มีบวกเก้ากับเขา <laughs> ไม่ไหวจริงๆนะบวกเก้ามันโหดไปโอเคมามีดหมออ่ะใช้ hunter เลยขออนุญาตถอดของก่อนนะเดี๋ยวผมไปออฟมั่วชิบหายไว้วอดหมด โอเค อ่ะตอนนี้มีทุนมาแล้วสิบสอง สิบสอง เอ็ม หกแสนก็จะใช้ สิบสอง เอ็ม ห้าแสนนั่นแหละ อ่ามันคลิกละหนึ่ง หนึ่งจุดสองห้านะแต่ถ้ามาไวก็ <laughs> ก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อเลยนะ ถ้ามาไวนี่คือคลิปวิดีโอแม่งจะจบไวมากเลยนะ โอเคมาเดี๋ยวลุยเลยนะครับผมนะมีดหมอบวกเจ็ดนะ อ่าของที่ดีที่สุดจะเป็นไวห้านะครับผมนะ พวกออฟกายภาพสามอะไรก็อาจจะตันแต่ว่าไม่ดีที่สุด อ่า ก็ไวน่าจะดีที่สุด ผู้เชื่อไหม เนี่ยสิบคลิกผมเนี่ย ผมว่าต้องมีไกล ผมว่าต้องมีไกลออกมาให้ผมเชื่อผมเถอะ เดี๋ยวรอดูได้เลยสิบคลิกเนี่ยแม่งมีโจมไกลมาแน่เผื่อๆแม่งไกลห้าด้วยดูทรงแล้ว ปาทีแรกไปก่อนเลยเบาๆ เอส พี ห้า อันนี้ถือว่าตันนะ แต่ เอส พี เอามาทำอะไรก็ไม่รู้ จริงๆไอออฟพวกเนี้ยผมอยากจะบอกเขาว่าแบบอย่าเอามาเลยว่ะนะ เอาให้มันออฟตรงสาย แต่ว่าให้เปอร์เซ็นต์ที่มันตันนะออกยากขึ้นไปหน่อยใช่ไหมแล้วก็แบบเป็นเปอร์เซ็นต์เล็กๆออกง่ายๆอะไรเงี้ย ให้คนที่สำหรับเขาทุนน้อยเนี่ยให้มันตรงสายง่ายๆ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์น้อยๆให้ให้เอาไว้ได้ใช้งานผมว่าน่าจะดีกว่านี้นะ เพราะว่าตอนเนี้ยอาวุธเขาไม่แยกเลยนะ พวกไกลพวกไวพวกอะไรพวกเนี้ย คือมันปนกันไปหมดเลย มันมีทุกออฟของทุกอาวุธ ทั้งๆที่แบบมันไม่ได้ตรงสาย ผมว่า มันจะเป็นการแบบ กินเงินผู้เล่นเยอะเกิน นี่ไงความเร็วในการโจมตีสาม โอเคไหมล่ะ แบบเนี้ยอันนี้ที่ผมจะสื่อหมายถึงว่า ให้มันตรงสายแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ตันของมันคือห้าใช่ไหมเนี่ย ออกไวสามแบบนี้มา เออ มันก็จะได้ให้แบบคนที่เขาทุนน้อยๆมาออฟทีสองทีให้ได้เอาไปใช้งานกันก่อนอะไรอย่างเงี้ย ไปออกพวกไกลพวก เอส พี ห้า ลดไล่อะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันแบบ มันดูลุ้นเหนื่อยเกินไปหน่อย อ่า แต่ก็ยังได้อยู่นะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะไวสาม ไวถ้าไวสี่นี่ผมหยุดเลยนะ เออ ผมเอาตังค์มาทำอย่างอื่นดีกว่า <laughs> โอเค ไปต่อไปต่อไปต่อ เรามีทุนอยู่ ไม่ใช่ทุนเราใช่ไหมทุนเขาเอ้ยทุนผมด้วยนะ ทุนผมต้อง หก เอ็ม อ่ากลับมา เอส พี ห้า เหมือนเดิมว่ะ เขาบอกไวไม่เอา มึงก็เอา เอส พี ห้า ไปเหมือนเดิม โอ้โห ก็คือแบบ จริงๆสิบคลิกนี่มันมันไปไวมากเลยนะ จริงๆสิบคลิกนี่มันไปไวมากเลยนะ ก็ไปเลย ไม่ต้องลีลาหรอก ถ้ามันจะมามันก็มาวะ ถ้ามันจะมามันก็มาไวห้าลดไล่เป็นไงล่ะ คือถ้าการตีมีการไล่ก็คงจะดีนะ <laughs> ลดไล่คงได้ใช้ <laughs> ลดไล่คงจะได้ใช้อะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย สี่คลิกแล้วป่ะหรือห้าวะ เนี่ย ผมว่าแล้วไกลต้องมา ผมรู้เลยโจมตีไกลต้องมาถ้าถือมีดอ่ะ เออ แต่ถ้าถือธนูไม่มีไกลหรอก มันจะเอาพวกอย่างอื่นมาให้ ไปทีทีที่ทีที่ไหนแล้ววะเออผมก็ลืมว่ะ น่าจะทีที่หกแล้วป่ะ อันนี้น่าจะทีที่หกแล้วป่ะ เนี่ย โอ้โห และตันด้วยเป็นไง โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำเป็นไงเล่า ถือธนูมาไม่ได้อย่างนี้นะ เฮ้ยถือธนูมาคุณไม่ได้แบบนี้นะผมบอกให้ไกลห้า แม่งเป็นออฟที่แพงสำหรับธนูอ่ะ เนี่ยถ้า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 ถือธนูทองคุณไม่ได้ออฟนี้แน่นอนอ่ะผมบอกให้ แม่งเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอันนี้เรื่องจริงเลย สุดเลยอันนี้คือแบบออฟสุดเลย นะคือแม่งออฟสุดเลย โอ้โหเกินเอาจริงเกินไปไอ้ลุง ไอ้ลุงไอ้ลุง Prontera มันเกินไปบางทีอะ ยังบ้าปะวะ ไปดิไวห้าดิโอ้โหลดไล่สอง เจ็บหนักผมบอกเลย กำมายี่สิบ เอ็ม ก็หาไวห้าไม่เจอ <laughs> พี่ผมเพิ่งโดนไปยี่สิบห้า เอ็ม นะเออจานพีผมเพิ่งโดนไปยี่สิบห้า เอ็ม นะไอออฟไอออฟไอออฟหาไวห้านั่นแหละยี่สิบห้า เอ็ม โอ้โห นี่ไงหลบหลีกยี่สิบเก้าเฮ้ยผมเหลืออีกสองคลิกสุดท้ายแล้วนะ เออ เน้นปามีใส่หัวมอนนะ <laughs> โอ้โหเกินเอาจริงเกินไปไอ้ลุง โอ้โห บ้าแล้วผมว่ามันบ้าไปแล้ว ไวห้าโห critical สิบถ้า critical เอ้ยถ้า critical ห้าถ้า critical สิบยังโอเคนะแรงคีอะไรอย่างเงี้ย คีแรงสิบมันยังแบบมีราคาสำหรับสายคีนะถ้าใครเล่นสายคีอะไรพวกเนี้ย โอ้โหอันนี้เจ๊งอันนี้คือที่สุดท้ายไม่ไม่ โอ้โหเจ๊งผมเชื่อผมเจ๊งยังไงเจ๊ง เจ๊ง นี่ไงโอ้โหมาตันทุกสาย <laughs> ไก่ห้าเวทห้ากูอย่างชอบเลย โอ้โห โอ้โหไวสามน่าจะเป็น น่าจะเป็นออฟที่ดีที่สุดสำหรับคลิปนี้แล้วไอไวสามที่ผ่านมาแต่คือแบบมันตันไวไวห้าไงอย่างน้อยได้ไวสี่มันยังพอได้ใช้งานใช่ไหมไวสามก็ยังดูน้อยๆกลางๆไม่ค่อยไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ แต่คือไก่ห้ากับเวทห้าคือแบบคุณถือกระทามาคุณไม่ได้นะ คุณถือกระทาทองมาคุณไม่ได้นะเวทห้าผมบอกให้ เออเนี่ยผมถึงได้บอกว่าอย่างน้อยๆเนี่ย ออฟเนี่ยให้มันตรงสายไปก่อน เออให้แบบว่าถ้าถือมีดมาให้มันมีพวกไว กับอะไรนะกับ เอ ที เค กายภาพอะไรเงี้ยแล้วค่อย ค่อยไปลุ้นเอาว่าแบบ ว่าแบบว่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ตันมันจะออกไม่ออกอะไรเงี้ยอย่างน้อยให้แบบคนที่เขาทุนน้อยๆเนี่ย ได้เอาไปใช้งานก่อนในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยๆอะไรเงี้ยอย่างนี้แบบแม่งเสียตังค์แล้วแบบมันมันมันคนละสายไปเลยอ่ะเออ อันนี้ก็เป็นความยากนะครับผมนะเอออันนี้ก็เป็นความ <laughs> เฮียคนมาส่องเวทห้า คนในเซิร์ฟมาส่องบอกเวทห้า โคตรแย่เลยเอาจริงมันโคตรแย่เลยเอออันนี้แหละครับเป็นความยากของการ random option นะครับผมนะสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยร้านนี้มันตั้งขายแพงว่ะผมว่าบอก ให้ลองคิดดูใหม่นะหรือไม่ให้ลองเอา ทุนตัวเองเนี่ยมาลองออฟดูว่ามันออกยากไหมผมว่าราคาที่เขาขายอยู่แบบสิบกว่าๆยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่แพงหรอกครับดึงได้ดึงดีกว่าเพราะว่าถ้าทำเองเนี่ย หาไวห้าเนี่ยหมดเยอะจริงๆเกิน ยี่สิบ เอ็ม แน่นอนนะพี่ผมโดนไปยี่สิบห้านี่ถือว่ามาไวอยู่นะ อ่าทำทำเนี่ยทำเนี่ยเจ็บหนักแน่นอนนะโอเคครับประมาณนี้แล้วกันนะคลิปโดนี้ครับขอบอ่าฝากกดถูกใจนะกดติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็ขอบคุณเพจไลค์ด้วยแล้วก็ขอบคุณนะจันพีทอยเต่าด้วยนะสนับสนุนคลิปนี้มาโอเคครับผมนะหรือว่าถ้าใครอยากสปอนเซอร์คลิปวิดีโอหน้าก็ inbox มาเลยนะ <laughs> ช่วงนี้ช็อตนะครับผม ครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับและใครเขาโชว์อะไรวันนี้โอ้โห เป็นไงเรา ไก่ห้าตึงๆต้องแบบนี้ ไงเรามาดิวะมีเหมือนกัน มาดิเนี่ยมีเหมือนกัน ไอ้จะโชว์ยังไงวะกูอยากโชว์ว่ะ กดยังไงวะนี่ไงก็มาดิก็มีเหมือนกันน่ะ <laughs> ก็มาดิ ก็มีเหมือนกันนะครับก็มาดิ <laughs> บวกเยอะกว่าด้วย <laughs> ไปครับไปครับ